ตอนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐกำลังเผชิญกับความเสี่ยงใหญ่หลวงเลยครับ ที่เรียกว่า Government Shutdown ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในวันที่ 1 ตุลาคม เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองนะครับ แต่มันเหมือนโดมิโนตัวแรกที่พร้อมจะล้มทับหุ้นอีกหลาย ๆ ตัวเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันดูเลยครับว่าโดมิโนเศรษฐกิจลูกนี้เนี่ยจะล้มไปทางไหน แล้วใครกันที่จะเสี่ยงที่สุด ก่อนอื่นเลย เรามาทำความเข้าใจคำว่า government shutdown กันแบบง่ายๆก่อนนะครับ ภาวะนี้ก็คือการที่หน่วยงานของรัฐบาลกลางเนี่ยต้องหยุดทำงานไปชั่วคราว เหตุผลก็เพราะว่าสภาเขาอนุมัติงบประมาณให้ไม่ทัน พูดง่ายกว่านั้นอีกก็คือ เงินหมดครับ รัฐบาลไม่มีเงินจ้างให้คนทำงานต่อนั่นเอง คือต้องบอกว่าถึงแม้ภาพรวมของตลาดหุ้นอาจจะไม่ได้พังคลืนลงมาทุกครั้งที่เกิดชัตดาวน์นะครับ แต่แรงกระแทกของจริงเนี่ยมันจะพุ่งเป้าไปที่จุดที่เปราะบางที่สุดเลย นั่นก็คือบรรดาหุ้นที่ต้องพึ่งพารายได้จากรัฐบาลโดยตรง ซึ่งผลกระทบที่ว่าเนี่ยมันทั้งรุนแรงแล้วก็ฉับพลันมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีกลุ่มไหนบ้าง เอาละครับ โดมิโนตัวแรกที่จะล้มลงก่อนใครเพื่อนเลยก็คือ กลุ่มบริษัทที่รับสัญญางานจากรัฐบาลแบบเต็มๆ แน่นอนว่าหนีไม่พ้นกลุ่มรับเหมาด้านการป้องกันประเทศ หรือที่เรียกว่า Defense Contractors ครับ โอ้โห นี่เรากำลังพูดถึงบริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการทั้งนั้นเลยนะครับ ตั้งแต่ Lockheed Martin ไปจนถึง General Dynamics บริษัทพวกนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่รับเงินโดยตรงจากกระทรวงกลาโหมเลย พอรัฐบาลชัตดาวน์ปุ๊บ มันก็เหมือนกับถูกตัดท่อส่งเงินทันทีเลยครับ แล้วมันกระทบเป็นลูกโซ่ยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย การจ่ายเงินตามสัญญาล่าช้าทันที ซึ่งกระทบกับกระแสเงินสดของบริษัทเต็มๆ คำสั่งซื้อใหม่ๆก็ถูกแช่แข็งเอาไว้ก่อน โครงการที่กำลังทำอยู่ก็อาจจะต้องหยุดกลางคัน ที่หนักไปกว่านั้นคือ โปรเจกต์ที่ทำเสร็จแล้วอย่างเรือดำน้ำเนี่ย ก็ส่งมอบไม่ได้นะครับ เพราะไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐมาตรวจรับงานให้ และถ้าเรื่องนี้มันยืดเยื้อออกไปเนี่ย บริษัทก็อาจจะต้องพักงานพนักงานของตัวเองเป็นพันๆคนเลยทีเดียว ทีนี้มาถึงโดมิโนตัวต่อไปครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยจริง ๆ นั่นก็คือภาคการเงินครับ ที่ดูเหมือนจะอยู่ห่างไกลจากเรื่องนี้มากๆ แต่กลับได้รับผลกระทบทางอ้อมแบบน่าประหลาดใจ ใช่แล้วครับ ธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง JPMorgan Bank of America และ Wells Fargo ก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่ความเสี่ยงต่อตัวธนาคารทั้งระบบนะครับ แต่เป็นความเสี่ยงที่เจาะจงไปที่ธุรกิจสินเชื่อที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ของธนาคารเหล่านี้ ปฏิกิริยาลูกโซ่มันเกิดขึ้นแบบนี้ครับ พอหน่วยงานรัฐที่ทำหน้าที่ค้ำประกันสินเชื่อบ้านเนี่ยมีคนทำงานน้อยลง กระบวนการอนุมัติสินเชื่อมันก็เลยชะงักทันที ผลที่ตามมาก็คือคนที่อยากจะซื้อบ้านก็กู้เงินไม่ได้ และสุดท้ายธนาคารก็สูญเสียรายได้ค่าธรรมเนียมจากธุรกรรมที่ควรจะเกิดขึ้นไปแบบเต็มๆเลยครับ เอาละครับ โดมิโนตัวที่ 3กำลังจะล้มลง เกิดขึ้นเมื่อบริการสาธารณะที่จำเป็นมากๆ ต้องหยุดชะงัก และคราวนี้ผลกระทบพุ่งตรงไปที่อุตสาหกรรมการเดินทาง โดยเฉพาะสายการบินครับ สายการบินหลักของสหรัฐไม่ว่าจะเป็น Delta American หรือ United Airlines ล้วนต้องเผชิญกับความเสี่ยงเดียวกันเลยครับ นั่นก็คือความโกลาหลที่อาจจะเกิดขึ้นในสนามบินทั่วประเทศ ซึ่งต้นตอของปัญหานี้มาจากส่วนควบคุมการจราจรทางอากาศครับ และนี่คือภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกของจริงครับ คือเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ หรือ ATC เนี่ยถือเป็นบุคลากรที่สำคัญมากๆ ขาดไปไม่ได้เลย พวกเขาจึงถูกบังคับให้ต้องมาทำงานตามปกติ แต่ปัญหาก็คือ พวกเขาต้องทำงานโดยไม่ได้รับเงินเดือน จนกว่ารัฐบาลจะกลับมาเปิดทำงานได้อีกครั้ง ผลลัพธ์ที่ตามมาก็เลยคาดเดาได้ไม่ยากเลยครับ จากเหตุการณ์ในอดีตที่เคยเกิดขึ้น ก็จะมีเจ้าหน้าที่ขาดงานเป็นจำนวนมาก เพราะแน่นอนครับ ไม่มีใครอยากทำงานฟรี พอคนไม่พอ ก็เกิดปัญหาเที่ยวบินล่าช้า หรือถูกยกเลิกเป็นวงกว้าง ซึ่งสร้างความเสียหายมหาศาล ทั้งในแง่ของรายได้ แล้วก็ชื่อเสียงของสายการบินเลยครับ และนี่คือโดมิโนตัวสุดท้ายครับ ซึ่งมีผลกระทบเป็นวงกว้างที่สุด นั่นก็คือ การหายไปของกำลังซื้อจากผู้บริโภค เมื่อพนักงานของรัฐบาลจำนวนมากต้องขาดรายได้ไปดื้อๆ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆนะครับ แต่มันคือจำนวนคน หลายแสนครอบครัว ที่จู่ๆก็ถูกตัดรายได้ หรือต้องทำงานไปโดยที่ไม่รู้ว่าจะได้รับเงินเมื่อไหร่กำลังซื้อมหาศาลขนาดนี้ที่หายวับไปจากระบบเศรษฐกิจ ย่อมส่งผลกระทบเป็นวงกว้างอย่างแน่นอนครับ แน่นอนว่ากลุ่มที่เปราะบางที่สุดต่อกำลังซื้อที่หายไป ก็คือกลุ่มค้าปลีก และสินค้าที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีพครับ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าอย่าง Target หรือ Macy's ไปจนถึงร้านกาแฟอย่าง Starbucks ที่ต้องพึ่งพาการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของผู้คนนั่นเอง มันเป็นเหตุและผลที่ตรงไปตรงมามากๆเลยครับ พอพนักงานรัฐไม่มีเงินเดือน พวกเขาก็ต้องรัดเข็มขัด ลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงทันที ไอเทมอย่างการซื้อของในห้าง หรือการไปดื่มกาแฟแก้ววิเศษ ก็จะถูกตัดออกไปเป็นอันดับแรก ๆ เลย โดยเฉพาะในเมืองที่มีหน่วยงานรัฐบาลหรือฐานทัพตั้งอยู่เยอะๆเนี่ยจะยิ่งเห็นผลกระทบได้ชัดเจนมากเป็นพิเศษครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เห็นผลกระทบที่ส่งต่อกันเป็นทอดๆ เหมือนโดมิโนล้มกันมาแล้ว เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำหรับนักลงทุนกันดีกว่าครับ ดังนั้นบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องราวทั้งหมดนี้คืออะไร มันคือแม้ว่าภาวะชัตดาวน์อาจจะไม่ได้ทำให้ตลาดโดยรวมพังทลายลงมา แต่มันคือการสร้างความไม่แน่นอนครั้งใหญ่ และเป็นการช็อกระบบอย่างรุนแรง ต่อบริษัทที่ชีวิตผูกติดอยู่กับภาครัฐ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามครับ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่นักลงทุนทุกคนต้องกลับไปขบคิดกันครับ นั่นก็คือ พอร์ตการลงทุนที่มีอยู่ตอนนี้ ได้ประเมินความเสี่ยงที่ซ่อนเร้นแบบนี้ไว้ดีพอแล้วหรือยัง เพราะนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องกลับไปตรวจสอบ และประเมินความเปราะบางของพอร์ตการลงทุนอย่างละเอียดถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่งครับ
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน